ประเทศไทย เป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ ตั้งแต่ชายหาดที่สวยงามไปจนถึงภูเขาและป่าเขตร้อนที่เต็มไปด้วยความสวยงามทางธรรมชาติ ด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทำให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกหลงไหล ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ 10 สถานที่ท่องเที่ยว ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนประเทศไทยกันค่ะ 1. วัดพระแก้ว กรุงเทพมหานคร วัดพระแก้ว หรือที่รู้จักกันในชื่อ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นวัดที่สำคัญในประเทศไทย ตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ภายในมีพระแก้วมรกตที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศ และสถาปัตยกรรมที่งดงาม ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดในกรุงเทพ 2. เกาะพีพี จังหวัดกระบี่ เกาะพีพี เป็นหนึ่งในหมู่เกาะที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย มีทะเลที่ใสสะอาด หาดทรายขาว และน้ำทะเลที่สวยงาม เกาะพีพียังเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ดังเรื่อง The Beach ทำให้เป็นจุดหมายปลายทางที่หลายคนฝันถึง 3. เชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่ เป็นเมืองที่มีทั้งความเป็นเมืองและธรรมชาติอยู่ร่วมกัน สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจได้แก่ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ที่ตั้งอยู่บนยอดเขา วิวที่นี่มองเห็นเมืองเชียงใหม่ได้อย่างสวยงาม นอกจากนี้ยังมีตลาดกลางคืนที่มีสินค้าพื้นเมืองและอาหารพื้นเมืองที่อร่อย 4. อุทยานแห่งชาติแหลมสมิหลา จังหวัดสงขลา อุทยานแห่งชาติแหลมสมิหลา เป็นจุดท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ ทั้งชายหาดสวยๆ และหินรูปร่างแปลกตา สถานที่สำคัญคือ หาดสมิหลา ที่มีรูปปั้นนางเงือกที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองสงขลา 5. อ่าวนาง จังหวัดกระบี่ อ่าวนาง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงไม่แพ้เกาะพีพี มีทั้งหาดทรายขาวและน้ำทะเลใส สามารถนั่งเรือไปยังเกาะใกล้เคียงเช่นเกาะห้อง หรือเกาะทับ ที่มีการดำน้ำและกิจกรรมต่างๆให้เพลิดเพลิน 6. ภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ภูเก็ต เป็นเกาะที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก โดยเฉพาะในเรื่องของชายหาดและรีสอร์ทหรูหรา การเดินทางที่สะดวกและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทำให้ภูเก็ตเป็นจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมสูง 7. อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปาย เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางขุนเขาของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ มีทั้งน้ำตก อ่างเก็บน้ำ และวัดสวยงาม นอกจากนี้ยังมีการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และวิถีชีวิตท้องถิ่นที่น่าสนใจ 8. สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรี สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะกับทั้งครอบครัวและนักท่องเที่ยวที่รักสัตว์ ที่นี่สามารถเห็นสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ในสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงธรรมชาติ 9. อุทยานแห่งชาติดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ อุทยานแห่งชาติดอยอ่างขาง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติ โดยเฉพาะในฤดูหนาวที่สามารถชมดอกไม้เมืองหนาวที่สวยงามได้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเดินป่า และเข้าพักในที่พักที่มีวิวสวยงาม 10. เมืองโบราณ จังหวัดสมุทรปราการ เมืองโบราณ เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีการจำลองสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมไทยในอดีตไว้มากมาย รวมถึงสถานที่สำคัญสำคัญเช่น พระบรมมหาราชวัง และวิหารพระแก้วแบบจำลอง สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย มีความหลากหลายและเหมาะสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ วัฒนธรรม หรือชายหาด ที่นี่คือสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่สามารถค้นพบประสบการณ์ใหม่ๆ และเสน่ห์ของไทยที่ไม่เหมือนใคร ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ